สวัสดีครับ ผมแชมป์เองครับ และนี่คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับ cryptocurrency และบิตคอยมาสรุปให้เพื่อนๆฟังครับ โดยในคลิปนี้เองก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์กราฟประจำวันที่ 21 นะครับ เดือนกันยายน 2567 ต้องบอกว่าในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนาะก็ตลาดคึกคักใช่ไหมครับ หลายๆคนก็น่าจะเรียกได้ว่าที่แบบมีของกันก่อนหน้านี้ก็น่าจะได้ยิ้มๆกัน เพราะว่าโอ้โหเราบิตคอยเนาะก็ยืนขึ้นมาจากระดับแบบปิ่มปิม60,000เดี๋ยวลงไป 59,000 ก็เบรกขึ้นมาอยู่ระดับ 63,000 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องบอกว่าหลาย ๆ ตัวเนาะอย่าง Ethereum เองอย่างตัวใหญ่ๆเอง BNB อย่างเงี้ยก็เริ่มที่จะมีการปรับตัวของราคาขึ้นมา เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันต่อเนาะว่าภาพรวมนะครับของตัวที่อัปเดตครั้งที่แล้วเนาะเราก็มีกัมบ้าไม่ว่าจะเป็นซุยหรือ FTM ไป 2 ตัวนั้นก็เรียกได้ว่า Profit ก็ประมาณหนึ่งเลยใช่ไหมครับ รวมถึงวันนี้เดี๋ยวผมอาจจะพูดในส่วนของตัว Exchange ครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นเหรียญ Exchange เนาะที่อาจจะมีประมาณ 4 3 4 ตัวที่น่าสนใจแล้วกันเอามาให้ดูกันนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมตลาดกันสักเล็กน้อยครับ ในส่วนของภาพรวมตลาดวันนี้เนาะก็ต้องบอกว่าเหรียญที่ <laughs> เป็นเทรนด์ก็เป็นอะไรไปไม่ได้ครับนอกจากหมูเด้งนะครับหมูเด้งใครที่ได้ เล่นพวกเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญซิ่งแล้วกันผมต้องใช้คำนี้แล้วกันเหรียญซิ่งก็ ยินดีด้วยนะครับถ้าได้เข้าหมูเด้งไปก่อนหน้านี้นะครับแต่ส่วนตัวเองอันนี้จะต้องบอกเนาะว่าปกติแนวทางหลักของผมจะไม่ได้ โฟกัสเหรียญที่ตัวเล็กมากหรือเหรียญมีมอยู่แล้วนะครับอันนี้ส่วนตัวเมื่อก่อนอะซิ่งไหวเดี๋ยวนี้ ไม่ไหวแล้วนะครับตามไม่ไหวก็อาจจะลองดูนะครับสำหรับคนที่ยังมีพลังอยู่นะครับก็เราก็อยากจะเตือนนิดนึงก็อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับสำหรับเหรียญพวกนี้ส่วนใหญ่มันก็จะ ก่อนที่ราคามันจะขึ้นมันก็ยังไม่เข้า exchange นั่นแหละนะครับยังไงก็ระวังตัวที่แบบบางตัวเป็นตัวจริงหรือเป็นตัวปลอมก็ต้องกระจายความเสี่ยงให้ดีนะครับทีนี้อ่ะเรามาดูในส่วนของตัว Fear and Greed Index ต้องบอกว่าในรอบนี้ขึ้นมาระดับกลางๆนะครับขึ้นมาที่ประมาณ50แล้วนะครับก็เป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าดีขึ้นมาแล้วยัง ไม่ได้หายมากไม่ได้แรงมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ในส่วนของ Bitcoin นะครับก็ในภาพรวมเนาะในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ขึ้นมาประมาณ 5% Ethereum เช่นกันครับอยู่ดีก็โดดปึ้งขึ้นมาเฉยเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกราฟ Bitcoin กันตัวแรกดีกว่านะครับในส่วนของ Bitcoin นะครับก็เรามาดูที่โครงสร้าง Time Frame เล็กกันเลยนะครับในโครงสร้าง Time Frame เล็กตอนนี้เนี่ยก็หลังจากที่เราเนี่ยมีการพิจิตกันไว้เนาะว่าราคามันน่าสนใจตั้งแต่ช่วงเบรกแถวแถวราคาประมาณ 60,000 61,000 แล้วเริ่มยืนได้แต่เราก็โฟกัสเนาะว่าชุดนี้น่าจะเป็นการพักของขา 4 ที่จบแล้วกำลังเตรียมขึ้น 5 นะครับตอนนี้ราคาก็ปรับขึ้นมาติดแนวต้านครับที่ประมาณ 64,600 นะครับนี่เราจะเห็นนะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงบริเวณที่เกิดนะครับ high ก่อนหน้านะครับที่เป็นโซนที่เป็นแนวต้านหลักอยู่ณปัจจุบันนะครับจริงๆก็จะมีอีก 2 จุดเนาะที่ถ้าสมมุติว่าใครเป็นสายเล่นสั้นก็จะพยายามดูครับว่าโอเคขึ้นมาแนวต้านตรงนี้เนาะมีจังหวะให้ได้เล่น short ในภาพเล็กเบาๆกันไหมซึ่งบางคนก็มีแบบเนี่ยครับเล่นจังหวะแบบเกิด divergence ใน time frame 1 ชั่วโมงลงมานิดนึงก็เก็บนะครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าผมบอกตรงๆว่าถ้ายังจะเล่น short อยู่ต้องให้ระวังนะครับเพราะเวลาที่กราฟเนี่ยมันเป็นในลักษณะของขาขึ้นภาพใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับเวลามันมีเบรกโครงสร้างเนาะเนี่ยสะสมพลังวิ่ง sideway ออกข้างแล้วเริ่มเบรกโครงสร้างบางทีเนี่ยเวลามันย่อมันย่อนิดเดียวก็ต้องอาจจะเน้นเป็นเก็บสั้นๆไปนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวพี่แชมป์ก็จะไม่เล่นสวนเทรนเลยนะครับตอนนี้ก็คือซื้อและ buy และก็โฟกัสภาพหลักไปเลยครับเราเล่นภาพใหญ่ๆเนาะก็จะสบายกว่าเน้นซื้อ spot เก็บไปถ้ามันมีย่อลงมาอีกอย่างเช่นครับถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยมันมีย่อลงมาในโซนนี้นะครับ โซนที่เป็น trend line นะครับเป็นการ retest กลับมาที่เส้นกดเนาะก็อาจจะมีการแบ่งไม้ซื้อเข้าไปเพิ่มอีกนะครับค่อยๆเก็บไประหว่างที่กราฟเขาอยู่ในโซน sideway ในกรอบนี้นะครับเนี่ยกรอบปัจจุบันของพี่แชมป์จะอยู่ที่ตัวฐานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50,000นะครับตัวกรอบบนที่มองว่าเป็นกรอบ sideway หลักจะอยู่ที่ประมาณโซน 70,000 กว่าๆเนี่ยช่วงนี้จะมองเป็นแนวต้านหลักๆเลยนะครับก็ถ้าเกิดย่อลงมาอยู่ในกรอบนี้ก็ยังเก็บไปเรื่อยๆก็ตาม ไม้ที่เราลงไปแล้วความเสี่ยงที่เรารับได้เนาะโอเคอันนี้จะเป็นภาพในส่วนของ Bitcoin นะครับที่ ในภาพใหญ่มันยังไม่ได้เบรกกราฟใหญ่ออกไปแต่ว่าในภาพย่อยๆเราสามารถเล่นกับการเก็บของที่เป็น sideway ในภาพใหญ่ในส่วนของรอบขาขึ้นได้นะเพราะเราเก็งในส่วนของ wave 5ใหญ่อยู่นั่นเอง ตัวต่อมานะครับ Ethereum ครับ Ethereum ก็อาจจะดูภาพใหญ่นิดนึงครับภาพใหญ่นี่เนาะก็จะเป็นลักษณะของชุด ABC ที่พักตัวลงมาที่มองว่าเป็นการจบขึ้นสี่ย่อยเนาะแล้วก็เกิด Divergence นะครับที่เราคุยกันในครั้งก่อนก็คือเกิด Divergence ใน Time Frame Day ซึ่งเป็น Divergence ที่ค่อนข้าง strong นะครับแต่ก็ยังไม่ได้ confirm กันกับตัวเป็นขาขึ้นเนาะจะ confirm จริงๆอย่างน้อยต้องมีการ break out ออกไปนะครับที่จะเป็นแผนการเล่นนะครับซึ่งก็มี 2 แนวทางให้เลือกก็คือ 1 stop loss ตรงนี้เข้าที่ประมาณราคา 2,300 ได้เลยใช่ไหมคลิปที่แล้วกับอีกแบบหนึ่งก็คือรอ break out ซึ่งถ้าเกิดว่าคนเข้า break out ก็จะเข้าแท่งนี้นะครับแท่งโซนนี้ซึ่งอันเนี้ยก็ถือว่าราคาปรับตัวขึ้นมาได้ เยอะพอสมควรนะครับขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 2,500 แล้วอย่างเนี้ยตอนนี้เราจะมีแนวต้านไหนต่อครับแนวต้านต่อไปจะอยู่ที่ประมาณ 2,900 ครับเนาะ 2,900 นี้ก็จะเป็นแนวต้านที่น่าจะอยู่ใกล้เคียงกับบริเวณของกรอบเส้นกดด้านบนด้วยนี่ครับเราจะมีเส้น trend line ที่ลากอย่างนี้นะครับลาก อย่างนี้ปึ๊บลงมาแล้วก็เรา copy มาวางปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นี่ก็จะเกิดเป็นเส้นล่างอย่างนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นกรอบ trend line ที่เป็นเส้นกดราคาอยู่ซึ่งน่าจะใกล้เคียงกับบริเวณแนวต้านนะครับ แนวต้าน ที่บริเวณ 2,900 พอดีดังนั้นตรงนี้ผมมองเป็นแนวต้านหลักอยู่สำหรับคนที่อยากจะ run เก็บสั้นๆ แต่ด้วยปกติเนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดว่าทุนผมอยู่อย่างนี้นะ ผมลุ้นมัน breakout เลยครับลุ้นมัน breakout ไปเลย เป้าก็ตอนนี้ก็จะมีอยู่ที่ประมาณ 3,600 นะครับถ้าจะเล่นเป็นรอบนะครับอันนี้สำหรับ Ethereum แนวตัวต่อมาครับในส่วนของตัว XRP ไม่มีอะไรครับ ตัวนี้ก็ ยัง เหมือนเดิมนะครับ คือทรงมันไม่ได้ดูแย่นะ ทรงดูดี นะครับ ทรงค่อนข้างเตรียมเขาเรียกว่า accumulation แต่มันก็ accumulation มาตลอดอะนะครับ สะสมของมาตลอด ก็ อ่ะอันนี้สำหรับคนที่ อ่ะคิดคล้ายๆผมอันนี้ผมอาจจะไม่พูดแล้วเนาะว่าทำไมผมซื้อ ก็ อันนี้ก็ลองดูนะครับ ผมก็ยังถือต่อเหมือนเดิม ตัวต่อมาซุยกับซุยเนี่ยใกล้ถึงเป้ามากๆแล้วนะครับ ก็จากที่เรามองกันวันนั้นนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณโซน 1.1 เนาะในคลิปตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่ 1.5 แล้ว ปรับตัวขึ้นมาเรียกได้ว่าเยอะทีเดียวครับ ปรับตัวขึ้นมาเยอะทีเดียวประมาณเกือบ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ตอนนี้ run ไปต่อที่เป้า 1.82 นะครับเนี่ยนะที่เป็นเป้า Fibo 161.8 ของด้านล่างนะครับ ก็ใกล้ถึงแล้วอีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับ ตัวต่อมา FTM FTM เนี่ยก็นะครับบอกไปแล้วเนาะช่วงเบรกนี่ก็ run อยู่ครับ ตอนนี้ถึงเป้า TP แรกไปแล้วคือที่ 100% 0.63 นะครับ ตอนนี้มองเป้าต่อไปครับที่ประมาณ 0.79 นะครับ 0.79 อันนี้จะเป็นเป้าที่ 2 ที่มอง โอเค เราอัปเดตเหรียญของครั้งที่แล้วกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูเหรียญอีก 4 ตัวแล้วกันที่เป็นเหรียญ Exchange ที่ผมมองว่าน่าสนใจทั้ง 4 ตัวเลย เดี๋ยวเอามาวิเคราะห์ให้ดูทีละตัว นั่นคือในส่วนของ BNB OKB ครับ แล้วก็เหรียญ CET ครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกนั่นคือ BNB ครับ ในส่วนของตัว BNB เนี่ย ตัว BNB ครับ ตอนนี้ในโครงสร้างใหญ่ๆ อ่ะ เรามาดูภาพใหญ่นิดนึง ขออนุญาตลบ Fibo ทิ้งก่อน ในโครงสร้างของภาพใหญ่เนี่ย คือพี่แชมป์ก็มีการมองครับว่าชุดนี้มันมีสามารถปรับตัวเนาะเป็นขึ้น1นะถ้าดู time frame day นะ พักขึ้น 2กำลังขึ้นขึ้น 3 อยู่ ซึ่งขึ้น 3 เนี่ยจะประกอบไปด้วยครับ 1 ย่อยใช่ไหม2ย่อย ขึ้นไป 3 ย่อย รอบล่าสุดใช่ไหมที่ขึ้นไปทำ high แล้วก็พักตัวมาเป็น 4 ย่อยกำลังขึ้น 5 ย่อย ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมองว่าขึ้น4ครับ ลงมา 3 สวิง มีโอกาสจบแล้วลงเป็นลักษณะซิกแซกนะครับ แล้วกำลังปรับตัวขึ้น 1 พัก 2 ไป 3 อยู่ที่เป็นขึ้น 5 ของ wave 3 ใหญ่นั่นเอง ซึ่งทีเนี้ยเรามาดูครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าโครงสร้างเนี่ยมีการลักษณะของการวิ่งในส่วนของ อันแรกก็คือท่า flat flat ก็คือเป็นลักษณะของ การตีกรอบที่เป็นเส้นขนานแบบนี้เนาะ แล้วเขาก็ breakout ออกไป จากนั้น breakout เสร็จปุ๊บมีการ retest ซึ่งจุดนี้เป็นจุดเข้าที่ ดีมากๆนะครับ ก็คือการ retest ลงมาเราจะเห็นว่าเขามา retest ที่ไหล่ซ้ายด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเข้าแรกไป แต่อันนี้ผ่านไปแล้วนะครับ ก็เรามาดูอันต่อมานั่นคือในเรื่องของ จุดต่อมาที่เราสามารถมองเป็นอีก pattern หนึ่งได้ครับ นั่นคือ pattern ของ head and shoulder นะครับ head and shoulder ซึ่งเราจะเห็นนะครับว่าอันนี้เป็นไหล่ซ้ายหัวแล้วก็ไหล่ขวาใช่ไหมแล้วก็เราสามารถตี neckline ครับ แบบนี้ได้ก็คือตีจาก จุด neckline ตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากยาวมา จะเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยกราฟเขาพยายามจะจ่อ breakout ชุดนี้อยู่ นะครับจ่อ breakout ชุดนี้อยู่ ซึ่งถ้าเราสมมุตินะ ถ้าเกิดบางคนที่จะเล่น head and shoulder ตรงเนี้ยจุด stop loss เนี่ยมันก็จะต้องมาวาง ที่ใต้ไหล่ซ้าย ถ้ากรณีที่เขา breakout ออกไปใช่ไหมครับเนี่ย breakout ชุดนี้ออกไปก็วาง stop loss ไว้ที่ประมาณ 468 นะครับ แล้วก็เราสามารถวัดเป้าเนี่ยเวลาวัดเป้าก็สามารถวัดเป้าแบบนี้ได้นะครับปึ๊บ นี่แบบ1ต่อ1ไปเลยนะครับเนี่ยก็จะมีเป้าอยู่ที่ประมาณ 783 นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเป็นคนที่อยากจะเล่นด้วยการวัดแบบ Fibo Extension ที่จะวัดจาก wave 1 มา 2 เนี่ย ก็จะมีเป้าที่จะสังเกตว่าเป้าก็จะตรงกันเลยครับที่ 161.8%ก็ประมาณ 783 เช่นกันนะครับ ดังนั้นอันนี้จะเป็นเป้าเบื้องต้นนะครับที่ลุ้นสำหรับตัว BNB นะครับเนาะก็มองว่าค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าช่วงนี้ BNB ก็ขยันเข็นพวก Launchpad Launchpool ออกมานะครับให้ได้แบบแจกเหรียญใหม่ๆกันเนาะคนก็เหมือนช่วงนี้ก็เหมือนถือ BNB กันมากขึ้น ล่าสุดก็เพิ่งออกไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองเหรียญแมวใช่ไหม ซึ่งก็แบบ ก็อย่างที่ผมบอกอะ่ะคือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ถือ BNB ไว้เฉยๆอย่างผมก็มีถือไว้ก้อนหนึ่งใช่ไหม ก็เวลามันมี Launchpad Launchpool ผมก็โยนไว้เลย โยนทิ้งมามันก็มีเงินฟรีเข้าตลอด คือเราไม่ต้องห่วงเพราะว่าอย่าลืมนะครับ BNB อ่ะกรณีที่เวลาราคามันลงต่ำอ่ะมันค่อนข้างน่าเก็บเพราะมันเป็นเหรียญที่มันสร้างเงิน คือมันหาเงินให้เราได้ตลอด คืออันนี้ผมจะพูดมาตลอดตั้งแต่ รอบ cycle ที่แล้วแล้วว่า BNB เป็นเหรียญที่ถือเฉยๆแล้วมันได้ตังค์ถ้างั้นเนี่ยเวลาที่ราคามันลงต่ำอ่ะผมก็จะไม่ค่อยสนใจแล้ว ไม่ค่อยสนใจต้นทุนแล้ว เพราะเวลาที่ราคาลงต่ำผมช้อนใช่ไหมรอบที่แล้วก็ช้อนมาเยอะในช่วงที่มันเริ่มตั้งไข่ตรงนี้เนี่ยช่วงเบรก ถ้าเราดูเนี่ยช่วง breakout ก่อนหน้านี้นะครับเนี่ย breakout ชุดนี้มันมีจุดเข้าเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของการเล่นรอบไม่ได้เป็นต้นทุนเวลาผมซื้อนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผมอะ่ะผมจะซื้อเก็บเวลาช่วงที่มันพักเยอะๆพักเยอะๆแล้วก็ค่อยๆเก็บไป พอเก็บ DCA ไปปุ๊บ มันก็เป็นเหรียญที่เราฝากไว้ใน Exchange Launchpad Launchpool ออกมามันได้ตังค์ตลอดนะครับ อันนี้ก็อยากจะให้ ลองดูนะครับไม่ได้เชียร์เหมือนกันแต่อันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้จริง ๆสำหรับการที่แบบมันจะได้มีพอร์ตที่แบบเราไม่ต้องไปทำอะไร แล้วมันก็สร้างค่าขนมให้เราเรื่อยๆเนาะบางทีมันมีอะไรเข้ามานิดๆหน่อยๆมันก็โอเคแหละนะครับอันนี้สำหรับ BNB นะตัวต่อมาครับนั่นคือ OKB ครับเหรียญของ OKX ใช่ไหมซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีตารางสรุปให้ดูนะครับเทียบกัน 4 ตัวเลย คือผมต้องบอกว่าตัวนี้ตอนนี้ทรงไม่ได้ดี อย่างที่บอกว่า OKB ช่วงหลังเขาพยายามเน้น Web3 Wallet ครับ Web3 Wallet ก็ คือ Web3 Wallet มันก็ จะเรียกว่ายังไงดี Web3 Wallet มันก็ดีนะ คือ Web3 Wallet ของ OKB อ่ะมันสนุกมากนะครับ มันสนุกมาก แต่ว่า ตัวเหรียญเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกนำไปใช้อย่างจริงจังเป็นรูปธรรมเท่าไหร่นะครับ เรายังไม่ได้รู้ว่าเหรียญมันเอาไปทำอะไรได้ นอกจากลดค่าธรรมเนียม คือไม่ว่าจะเป็นตัว Launchpad ของตัว BNB ไอตัว OKB เองอ่ะ ก็ไม่ได้มีเยอะมากมาย ก็เลยรู้สึกว่า เหรียญเนี้ยตอนเนี้ยยังไม่ค่อยน่าสนใจถ้าเทียบกับตัวแบบ BNB นะ เพราะว่า อ่ะในเรื่องของ Market Cap ตัว Market Cap OKB อาจจะมี room ในการเติบโตมากกว่า เพราะว่า Market Cap น้อยกว่าเยอะ แต่ว่า ในเชิงของการที่จะมองถึง utility ตัวนี้ยัง เฉยๆอยู่นะครับ ตัวนี้ยังเฉยๆอยู่ อ่ะตัวต่อมาครับนั่นคือเหรียญ KUB ครับ เหรียญ KUB ก็จริงๆเนี่ยเหรียญ KUB เป็นเหรียญหนึ่งที่ผมอ่ะก็ถือมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก็มาซื้อเริ่มต้นทุนเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณนี่แหละ 70นะครับ แล้วก็มีมาซื้อเพิ่มประมาณ 49นะครับ จนตอนนี้เนี่ยราคาก็เริ่มแบบวิ่งมาจนแถวแถวทุนผมแล้วนะครับ ยังไม่ได้หลุดดอยนะ ประมาณดุนทุน ก็ตอนนี้ก็ถึงถือบอกว่าอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้รอบที่แล้วว่าแบบเหรียญนี้มันเป็นเหรียญที่ ถ้าราคามันกลับลงมาใกล้ๆ 30 แบบนี้ประมาณ 50-60 เงี้ยเมื่อไหร่อ่ะ ผมมองว่าราคามันต่ำแล้ว เพราะว่าอย่าลืมว่าฐานรอบที่แล้วมันตรงนี้ครับ ฐานรอบที่แล้วจริงๆมันประมาณ 25-30 นะครับเนี่ยที่เป็นฐาน base เขาเลย ซึ่งก็ต้องบอกตรงๆว่า ตอนนั้นถ้าใครจำได้เขาก็จะตรึงราคาใช่ปะตรึงราคาให้มันอยู่ไว้ที่ราคาแถวตอนที่มันออก ICO มา ก็คือราคาประมาณ 30 35 ประมาณเนี้ย ซึ่งมองถ้าตอนนี้เราก็ดูว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับตอนที่เขาตรึงราคากับตอนที่มันมีการวิ่ง sideway ของปัจจุบันราคามันถือว่าไม่ได้แย่เลยครับ ถือว่าถูกทีเดียว ก็เลยมองว่าอ่ะชุดนี้ที่เรามองโครงสร้างเป็นการวิ่งขึ้น 1 ลง 2 แล้วสร้างฐานประมาณนี้ มันไม่ได้ไกล stop loss มากด้วยเนี่ยครับ stop loss อยู่ที่ประมาณ 32 เอง ซึ่งจริงๆนะ ต่อให้ลงมาผมอาจจะไม่ stop นะ เพราะอย่าลืมว่า Bitkub เองมันมีเรื่องของ ที่จะเข้าตลาดหุ้นใช่ไหมครับ ที่จะมีการเข้าตลาดหุ้นในช่วง เขายังไม่ได้บอกช่วงชัดเจน แต่ก็มีหลายคนที่คาดว่าน่าจะเป็นแบบปีนี้ปีหน้าใช่ไหมต้นปีหน้าหรืออะไร ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ น่าสนใจ เพราะว่ามันก็มีข่าวแวบๆออกมาว่า เอ้ย ถ้าสมมุติใครถือครับ ก็อาจจะมีสิทธิ์ในการซื้อตัว IPO ใช่ไหมมันทำให้หลายๆคนที่เขาเก็งบริษัทด้านนี้เล่น ก็มองกันเยอะนะครับ ทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับตัว Bitkub เนี่ยก็คงจะเป็นตัว Bitkub Summit ที่จะจัดขึ้นในเดือนหน้าครับ ช่วงนะครับอีกประมาณ 27 วัน ช่วงวันที่ 19-20 ตุลาคมนะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ นะครับก็ต้องบอกเลยว่างานนี้คนให้ความสนใจกันเยอะเนื่องจาก speaker ใช่ไหมที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคุณ CK นะครับซึ่งผมชอบฟังมากๆ ในส่วนของคุณดิวนะครับแล้วก็ดร.โสพลใช่ไหมที่เขามี match 3 คนนะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่คนให้ความสนใจอยู่ในกระแส นะครับที่ไปคุยมาเมื่อวานพอดีเมื่อวานก็มีน้องใน Bitkub ก็นั่งคุยกันก็แบบ เห็นเขาบอกมาว่า ก็ มีคนสมัครมาแล้วร่วมประมาณ 4-5 พันคนแล้วนะคืออันเนี้ยเขาเล็งไว้ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดคุณท็อปบอกว่าประมาณ2บรรจุได้เต็มที่ประมาณ 20,000 ตอนนี้ก็ 4-5 พันคนแล้วแล้วเหลืออีกประมาณ30วันเนี่ยยิ่งใกล้งานก็อาจจะยิ่งมีคนสมัครเยอะดังนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้สมัคร Bitkub Summit นะครับแล้วอยากไปดู tech ของตัวเหรียญครับหรือว่าไปดูฟังอะไรใหม่ๆของตัว Bitkub เนาะก็ลอง regis กันนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ตัวลิงก์ของ Bitkub Summit เอาไว้ให้ผมต้องบอกเลยว่าอันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งเนาะที่ถ้าสมมุติว่าคุณซื้อเหรียญเขาอยู่นะครับคุณควรจะมาอัปเดตอะใช่ป่ะคุณควรจะมาดู สิ่งที่คุณซื้อไม่ใช่ว่าบางทีเราซื้อไปเฉยๆเลยแล้วก็ไม่ได้ทำอะไร บางทีด้วยความที่มันเป็นเหรียญมันไม่ได้เหมือนบิตคอยน์อย่างบิตคอยน์อ่ะผมซื้อทิ้งเฉยๆเลยผมก็ ไม่ห่วงเลยนะเพราะเราอ่านเราดูอะไรมาเยอะแล้วเราอ่านเรามั่นใจของเราแล้วแต่พอมันเป็นในส่วนของตัว Bitkub Summit ที่เป็นเหรียญ KUB อย่างเงี้ย แล้วเหรียญมันไม่ใช่แบบ เขาเรียกว่าอะไรดี มันต้องมานั่งดูอะว่าเขาทำอะไรอยู่ใช่ไหมเราเป็นนักลงทุนอะ นะครับอ่ะ อันนี้ก็เป็นอันนึงที่อยากให้มาดูกันนะครับอันต่อมานะครับนั่นคืออีกเหรียญหนึ่งครับที่ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักเพราะผมก็เพิ่งรู้จักเมื่อไม่นานมานี้เองนั่นคือเหรียญ CET ครับคือเหรียญ CET เนี่ยเป็นเหรียญของ Exchange CoinEx นะครับที่ต้องบอกว่าเหรียญ Exchange CoinEx เหรียญนี้เนี่ย มันมีรอบในการพุ่งคือมันเป็นเหรียญถ้าพูดตรงๆมันเป็นเหรียญซิ่ง มันเป็นเหรียญซิ่งแต่ว่าทรงมันสวยครับเนี่ยทรงเราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยตอนผมเริ่มเห็นมันราคาประมาณช่วงนี้เองและช่วงนี้ก็เริ่มพุ่งอีกแล้วแล้วถ้าผมจับจังหวะดูในส่วนของการปรับตัวที่เป็นขาขึ้นของราคาเนี่ยเรามาดูเนาะเนี่ยเราจะเห็นว่าหลายๆครั้งครับเวลาที่เขาเริ่มพุ่งขึ้นเขาจะ มีการสไปค์ที่ดันราคาขึ้นแรงแล้วก็ลงแรง นะครับเนี่ยมันก็เลยเป็นเหรียญที่ตอนนี้ยังมองอยู่ว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างซิ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูข้อมูลด้วยนะครับเห็นไหมว่ากราฟเขามีลักษณะการปรับตัวพุ่งขึ้นแล้วก็ วิ่งวิ่งแป๊บนึงแล้วก็พุ่งแรงเนี่ยตอนนี้ก็เลยมองว่าเรายังไม่ได้เห็นยอดการพุ่งแรงๆของตัวกราฟปัจจุบันเท่าไหร่เนี่ยครับเราจะเห็นเนี่ยพุ่งขึ้นมายอดเดียวเนี่ยก็เลยยังลุ้นอยู่ว่าตัวนี้ยังไปได้อยู่ไหมทีนี้โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตารางเปรียบเทียบสักนิดนึงครับซึ่งเวลาที่ผมเนี่ยจะดูเนาะว่าถ้าเราจะไป เขาเรียกว่าอะไรจะเข้าซื้อเหรียญไหนละกันอย่างน้อยเราควรดูข้อมูลพื้นฐาน ของเหรียญนั้นๆแล้วก็ควรจะเปรียบเทียบเหรียญนั้นนะกับตัวที่มันเป็นเหรียญที่เป็น leading ของตลาดเนาะอย่างเช่นในกรณีนี้เนี่ยเราจะเปรียบเทียบตัวที่มันเป็น exchange ใช่ปะ exchange token ใช่ไหมก็คือเหรียญของ exchange ต่างๆเนี่ยเราต้องมาดูตัว BNB ที่เป็น lead ตลาดเนาะว่าเฮ้ยโอเคตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรดีคุณสมบัติ ขั้นต่ำของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับคือเราจะดูเนี่ยเราจะดูเปรียบเทียบเลยอย่างเช่นตัว BNB ตอนนี้มันมี 30,000 ล้านใช่ไหมครับก็คือ 30 billion 40 billion market cap นะครับในส่วนของ market cap เนี่ยจะเห็นว่า BNB เทียบกับตัว CoinEx Token market cap จะต่างกันมากๆนะครับจะต่างกันมากๆเทียบกับตัว OKB ก็ยังต่างกันนะครับตอนนี้อยู่ที่ 2,000 ล้านถึง 3,000 ล้านเองต่างกันประมาณ 10 เท่านะครับในส่วนของ Bitkub เองอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 100 ล้าน 150 ล้านใช่ไหมครับเนี่ย CET ก็ 100 ล้านประมาณ 200 ล้านประมาณนี้ ก็จะเห็นว่า 2 อันเนี้ย Bitkub กับ CET Market Cap ค่อนข้างใกล้กัน ดังนั้นเราต้องเตือนไว้เลยว่าความผันผวนของทั้ง 2 เหรียญเนี้ยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็น KUB หรือ CET อ่ะความผันผวนมันจะสูงมากๆนะครับความผันผวนมันจะสูงมากๆเราจะเห็นเนาะครับมีการหูวิ่งจาก 30 ไป 600 ใช่ไหมแล้วก็ลงมากลับมา 60 เหมือนเดิม คือมันมีความผันผวนที่ค่อนข้างรุนแรง แต่ต้องเตือนไว้อย่างหนึ่งก็คือเราจะดูแค่ Market Cap ไม่ได้ครับ เรื่องของความผันผวน CET เนี่ย จะถ้าเราไปสังเกตจากตัวโครงสร้างกราฟจะเห็นว่ามันมีการซิ่งมากกว่า คือมีการ pump and dump ที่รุนแรงมากกว่า KUB เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับ KUB ก็คือราคาจะ settle นิ่งๆแล้วในช่วงนี้แต่ CET ตอนนี้จะเห็นว่ามีการ pump and dump เยอะ ก็ต้องระวังนะครับ แต่ตัวต่อมาครับนั่นคือในส่วนของประโยชน์นะครับ เวลาที่เราซื้อพวก X เหรียญ Exchange มา มันต้องเอาไปทำอะไรต่อได้ใช่ไหมเหรียญ Exchange ถ้าอย่างเช่นในตัว BNB แน่นอนครับ BNB ประโยชน์เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นลดค่าธรรมเนียมนะครับบน Binance ใช่ไหมมีการเอาไปใช้บน BSC นะครับหรือว่า Binance Smart Chain นะครับใช้ใน DeFi ของตัว Binance Smart Chain เอง เอาไปทำ Launchpad Launchpool พวกนี้นะครับเนี่ยแล้วก็มีในเรื่องของอะไรครับ มีอันนี้อาจจะไม่ใช่ประโยชน์แต่เป็นเรื่องของการ burn เหรียญเพื่อรักษามูลค่า ก็มีการ buy back burn เหรียญตลอดนะครับสำหรับ BNB เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเวลาที่เราดูเหรียญ lead เราก็จะไปเปรียบเทียบกับตัวอื่นว่าเฮ้ยแต่ละอันอื่นมันเป็นยังไงบ้างล่ะอย่างเช่น OKB ครับคือเราต้องไปดูไส้ในด้วยนะ เวลาอันเนี้ยตารางเนี้ยมันเป็นแค่เบื้องต้น อย่าง OKB ก็คือ OKB ก็ลดค่าธรรมเนียม อันนี้ปกติใช่ไหมส่วนในส่วนของตัวใช้ใน OK Chain ได้ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เห็นการใช้ที่เยอะ ดังนั้นอาจจะไม่ได้มองว่ามันเป็น ยังไม่ได้มองว่ามันเป็น key หลักแล้วกันนะครับ ในส่วนของเอาไป stake lending ได้ และจริงๆอ่ะเมื่อก่อนมันเอาไปใช้ในตัว Launchpad Launchpool ของตัว OKB ได้นะ แต่ว่าปัจจุบัน ไม่เห็นแล้วนะครับ แล้วก็มีการ burn เหรียญอ่ะส่วนตัวมาครับก็เนี่ยครับซื้อขายลดธรรมเนียม ใช้ใน Bitkub Chain แล้วก็มีการทำธุรกรรมใน DeFi ภายใน Bitkub Chain นะครับ จริงๆการ burn เหรียญน่ะของ Bitkub มันมีแต่ว่ามัน burn ทีเดียวไป 98%สมัยก่อนใช่ไหม ก็ถือว่าปัจจุบันไม่ได้มีการ burn เหรียญแล้ว แล้วมาดูที่ตัวสุดท้ายนะครับ นั่นคือในส่วนของตัว CoinEx Token นะครับ ก็จะมีใช้ในส่วนของการลดค่าธรรมเนียมบน CoinEx นะครับ มีการใช้ ในตัว Coin Exchange ซึ่งอันนี้ อาจจะยังไม่เป็นที่แพร่หลายละกัน เพราะว่าไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินเลยเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของการที่มีการ burn เพื่อเพิ่มมูลค่านะครับ อันนี้ก็เป็นท่าปกติในแอปที่อาจจะเจอได้ แต่ทีเนี้ยความน่าสนใจของตัว CoinEx เนี่ยมันอยู่ที่โครงสร้างกราฟกับในส่วนของตัว Market Cap ครับที่มองว่าค่อนข้างต่ำถ้าเป็นลักษณะของสายซิ่งเนี่ยมันอาจจะต้องเล่นมันอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรมันมีจังหวะให้ได้เล่นแล้วกันโอเค ทีนี้เดี๋ยวกลับมาดูที่ตัวโครงสร้างกราฟตัว CoinEx Token นิดนึงนะครับ ก็อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวเนี้ยณปัจจุบันจริงๆ ผมอาจจะ กลางๆ ไม่ได้เชียร์ให้เล่นเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าราคาค่อนข้างขึ้นมา peak สูงจากตอนแรกที่ผมเจอแล้วตอนแรกก็กะจะพูดแต่ราคามันดันปั๊มพอดีอ่ะตอนแรกเนี่ยราคาอยู่โซนนี้เองนะครับนี่ราคาปั๊มไปไกลแล้ว ก็เลยอาจจะถ้าจังหวะที่มองว่าดีจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมนับคลื่นให้ดูนิดนึงครับ ก็คือจะมองว่าชุดเนี้ย เป็น 1 ใช่ไหมครับ เป็นคลื่น1ใหญ่1ใหญ่ พัก 2 ครับ อันนี้เป็น 1 ย่อย อันนี้ 2 ย่อยนะครับ วิ่งขึ้น 3 ย่อยนะครับทำ4ย่อย กำลังขึ้น 5 ย่อยอยู่ ถ้ามองจริงๆก็คืออาจจะต้องมองว่าให้รอกราฟเนี่ยพักขึ้น 4 ใหญ่ครับ อันนี้ 5 ย่อยก็จะรวมกันเป็นเนี่ยครับ1 2 แล้วก็ 3 ใช่ไหม นี่อันนี้เป็น 3 ใหญ่ผมอาจจะรอ 4 ใหญ่นิดนึงครับ ซึ่ง 4 ใหญ่เนี่ยผมอาจจะเนี่ยครับเราตีเส้น trend line ไว้แล้ว อาจจะรอที่ระดับประมาณ trend line กรอบล่างนะครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณ 0.0812 นะครับ แล้วค่อยจับจังหวะขึ้น 5 ใหญ่ต่อ นะครับ จับจังหวะเล่นขึ้น 5 ใหญ่ต่อ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่อาจจะต้องรอนิดนึงอาทีนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนมาถึงช่วงจบคลิปแล้วนะครับพี่แชมป์ก็มีกิจกรรมนะครับกับของรางวัลมาแจกกันนะครับสำหรับตัวเหรียญ CET มูลค่า 1,000 ดอลลาร์นะครับ 10 รางวัลก็คือประมาณ 30,000 ตอนนี้ดอลลาร์ประมาณเท่าไหร่อะ34,000ใช่ไหม34,000 บาทนะครับมาแจกให้ 10 รางวัล โดยจะเป็นรางวัลละ 100 เหรียญนะครับ CET มูลค่า 100 เหรียญเพื่อให้ไปลุ้นกันต่อเองนะครับเพื่อให้ไปลุ้นกันต่อเอง โดยกิจกรรมไม่ยากเลยครับ ก็จะเป็น 1 ครับให้เพื่อนๆเนี่ยสมัครตัว CoinEx นะครับที่จะอยู่ในลิงก์กิจกรรมด้านล่างนะสมัครนะครับ ก็อันนี้จะเป็นสมัครเพื่อรับเหรียญ CET เพราะตอนนี้มันโอนได้แค่ตัว CoinEx อันที่2ครับก็คือให้ตอบคำถามในคอมเมนต์ของคลิปนี้ครับว่าถ้าสมมตินะในปีนี้มีตังถ้าสมมตินะครับว่าในปีนี้มีตังอยู่ทั้งหมด 1 ล้านบาท จะแบ่งไปซื้อเหรียญอะไรบ้างครับในปี 2024 นี้นะครับก็ลองพิมพ์กันมาครับอยากรู้นะครับว่าอยากจะดูใครเล็งเหรียญอะไรไว้บ้างเผื่อพี่แชมป์ก็อยากจะไปทำการบ้านต่อเหมือนกันนะครับแล้วก็ให้ส่งหลักฐานครับทั้งคอมเมนต์แล้วก็หลักฐานการสมัครเนี่ยมาที่นะครับตัว inbox Facebook เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้เหมือนกันที่คอมเมนต์ปักหมุดเลย โดยกิจกรรมนี้นะครับจะเปิดให้เล่นทั้งหมด 3 วันนะครับก็คือตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันจันทร์นะครับเนาะวันจันทร์ช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะครับแล้วเดี๋ยวพี่แชมป์จะมาประกาศผลนะครับสำหรับคนที่ได้ รางวัลทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเป็น CET ยังไม่รู้ว่ากี่เหรียญนะ เพราะเดี๋ยวดูราคานะวันนั้นแล้วเดี๋ยวซื้อให้เลยนะครับ CET มูลค่า 100 เหรียญทั้งหมด 10 รางวัลนะครับ โอเค โดยสรุปสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ BC เนาะพี่แชมป์ยังมองว่ายังจะมีการปรับตัวขึ้น wave 5 ต่อนะครับ อาจจะมีย่อมาบ้างประมาณราวๆ 61,000 62,000 นะครับ แต่ว่ายังมองว่าในโครงสร้างหลักเนี่ยก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับ ยังเป็นช่วงที่ถ้าย่อมาก็น่าจะ ทยอยเก็บของได้นะครับ แล้วก็สำหรับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้สามารถที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้สำหรับวันนี้พี่แชมป์ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับ สวัสดีครับ